กลางอ่ะแดงดีกัน
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะมาให้ดูนะคะ โต๊ะขาเหล็ก อันนี้ไม้อะไรคุณ ขาเหล็กนี่ไม้อะไร
ไม้ มะค่าแต้
อืม
ติดไม้มะค่าแต้นะครับ
แผ่นเดียวใช่ไหม
แผ่นเดียวความยาวกว้างสี่สิบเก้า
อืม
เซนติเมตรยาวสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร
อืม
หนา ห้าเซน
คือลายคือสีนี่ก็คือธรรมชาติเลยใช่ไหม
อ่าธรรมชาติเลยครับอันนี้ลงลงเคลือบยูนิเทนไม่ได้ไม่ได้ทาเชลเพิ่มสีไม่ใช่
ไม่ได้ทาสีทาอะไรเนาะ
สีของเขาเองเลย
อืม ขาเหล็ก
ขาเหล็ก
แข็งแรง
สาม
เหมาะกับการเป็นโต๊ะแบบ โต๊ะจิบกาแฟเนาะคุณเนาะ
จิบกาแฟได้
ใช่
ทานข้าวก็ได้แต่ว่า
โต๊ะจิบกาแฟ
เอ่อความยาวได้แต่ความกว้างอาจจะทานข้าวอาจจะตั้งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเป็นโต๊ะ
อืม
ไว้วางเอกสารทำงานหรือว่านั่งกินกาแฟ
อืม
ได้หมดครับ
ได้หมดเนาะ โอเค ถ้าใครสนใจก็ ทัก มาได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมอะไรทักแชทมาได้เลย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ